เปิดเรื่องราว original ของ สโนไวท์ ที่ไม่ได้sweet แต่สยอง บอกก่อนนะคะว่ารุ่นพี่ชามเนี่ย เราจะเบียวดิสนีย์พอสมควร แต่วันนี้จะเมาส์จุดแตกต่างของเวอร์ชั่น original พี่น้องกริมกับเวอร์ชั่นวอลต์ดิสนีย์ให้ทุกคนฟังค่ะ จุดแรกนะคะคือเรื่องอายุของสโนไวท์ค่ะ ในฉบับการ์ตูนดิสนีย์เนี่ย ราชินีแม่เลี้ยงใจร้ายจะเริ่มอิจฉานางในความงามของนางตอนอายุประมาณ 14 ปี แต่ในเวอร์ชั่นพี่น้องกริมนะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนชี7ขวบ โดยเรื่องของความอิจฉาความงามไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่มีความมุ่งมั่นปรารถนาเหลือเกินว่าฉันจะต้องเป็นหญิงที่งามที่สุดในปฐพี เพราะฉะนั้นใครขวางทางเหมือนที่กระจกวิเศษบอก ฉันกำจัดให้หมด จุดที่ 2 คือวิธีการ kill ที่แม่เลี้ยงใช้กับสโนไวท์ในเวอร์ชั่นดิสนีย์คือแปลงกายเป็นหญิงชราใช่ไหมแล้วก็เอาแอปเปิลไปให้ ซึ่งครั้งเดียวก็เห็นผลเลย แต่ฉบับดั้งเดิม ตุยซ้ำตุยซ้อนค่ะ kill ถึง 3 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกแกล้งเป็นคนขายผ้า จังหวะที่สโนไวท์ลองผ้านั่นแหละ กระชากผ้าลูกไม้ขึงตึงปั้วขาดอากาศหายใจ ครั้งที่ 2 ใช้หวีอาบยาพิษ เสยผมปุ๊บล่วงปั๊บ ส่วนครั้งที่ 3 จึงค่อยเป็นแอปเปิลดูสิชีเฮียมเนอะจุดสุดท้ายในดิสนีย์เนี่ย แม่เลี้ยงตกหน้าผาไปเบาๆ soft ๆแต่เวอร์ชั่นแรกคือเจ้าชายที่ตกหลุมรักยายสโนไวท์เนี่ย พอแต่งงานก็หลอกแม่เลี้ยงมาร่วมงานแต่ง แล้วก็ให้ชีเนี่ย ใส่รองเท้าที่ตีจากเหล็กเผาไฟร้อนๆ แล้วก็เต้นรำจนตุย คือมันโหดมากกว่าจะเป็นการ์ตูนของเด็กนึกออกไหมคะ แต่ยังไงก็ตามเวอร์ชั่นที่จะตราตรึงใจพี่ชาม แล้วก็สาวกดิสนีย์อย่างพวกเรานะคะ ก็ต้องเป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนแล้วก็เวอร์ชั่น live action ที่จะเข้าฉายแล้ววันที่ 20 มีนาคม บอกเลยนะคะว่ามีพากย์ไทยด้วย สามารถไปชมได้ที่ Major Cineplex ทุกสาขาค่ะเพื่อนๆขาสำคัญนะคะ อย่าไปชมคนเดียวค่ะ พาคนที่คุณรักไปชมด้วย